ขอโทษที่ให้ท่านรอ
ท่านหมอไม่ต้องมาพิธี
แผลธนูบนหน้าอกนี้ ได้มาจากพวกโจรตอนอายุ16เหรอ
ใช่แล้ว ท่านรู้ได้ยังไง
วันนั้นคนปรุงยาหนุ่มบังเอิญเจอโจรบนภูเขาโชคดีที่ท่านล่าสัตว์ผ่านมาและช่วยชีวิตเขา แต่โจรก็ได้ใช้ธนู แทงเข้าหน้าอกท่าน
อ๋อ มีหน้าล่ะ ตอนเห็นท่านเมื่อครู่นี้ถึงได้คุ้นหน้านัก
ข้าไม่มีวันลืม บุญคุณ ที่ท่านมีต่อข้า
อย่าพูดเช่นนั้นเลย ถ้าหากวันนั้นไม่ได้สมุนไพรของท่าน แผลจากลูกธนูบนหน้าอก คงฆ่าข้าไปแล้วล่ะ
แผลนี้ของท่าน เกิดจากคมดาบหนัก คนที่กวัดแกว่งดาบต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่
สายตาแหลมคมนัก แผลนี้ จามู่ซีเป็นคนฟัน เมื่อกลับสู่สมรภูมิ ข้าต้องจัดการเขาให้ได้เลย
ท่านอย่าเพิ่งขยับ แค่ท่านได้มาคุยกับข้าก็นับเป็นปาฏิหาริย์แล้ว แผลจากคมดาบนี้อาจดูไม่ร้ายแรงนักแต่จริงๆแล้วเป็นแผลฉกรรจ์ฝังลึกถึงกระดูก หากรักษาไม่ทันเวลา ชีวิตจะตกอยู่ในอันตรายได้
ข้าคงต้องขอพึ่งท่าน
ห่วยแตก ตั้งแต่เป็นฮองเฮาเจ้าอ่อนซ้อมชะมัด
ข้าไม่ค่อยสบาย ไม่พร้อมต่อสู้นะ
เป็นอะไรฮะเจ้าเป็นอะไรไม่สบายตรงไหนฮะ
ป่วยตรงไหนเหรอไม่สบายตรงไหน
บอกมา
จะตอบอะไรดีปวดเอวหรือปวดหลังหรือปวดตะคริวดี
เจ้าเป็นอะไร เฮ้ย ฮะ
ใช่แล้วบอกว่าข้าท้องใช่ใช่ข้าตั้งท้องอยู่
ข้าตั้งท้องอยู่
ท้องเหรอ ฮะ